วันนี้นักเรียนจากโรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิต ดูจะทำอะไรสักอย่างอย่างตั้งใจเลยละครับ เศษผ้าจากการบริจาคที่ใช้งานไม่ได้เก่าแล้ว ก็นำมาทำเป็นไม้ถูพื้นแบบนี้ครับ วันนี้เด็กๆดูตื่นเต้นกันมากเลยทีเดียว วันนี้พวกเขาตั้งใจจะเดินทางไปชมรมคนพิการที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางกัน เพราะที่ผ่านมาทางชมรมได้เดินทางมาเลี้ยงข้าวเด็กๆที่โรงเรียน วันนี้มีโอกาสดีๆ เด็กๆตั้งใจจะเดินทางไปช่วยเหลือทางชมรมคนพิการ และเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยล่ะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ วังเหนือนะคะจังหวัดลำปางไปเยี่ยมชมโรงคนพิการกันค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะเราก็กำลังจะเดินทางกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะ แต่ก็เป็นความตั้งใจของพวกหนูเองค่ะ ที่อยากจะช่วยเหลือคนพิการค่ะ
เด็กๆเดินทางโดยรถกระบะคันเดียวที่มีในโรงเรียนแห่งนี้ และรถคันนี้ก็สภาพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ การเดินทางเป็นไปด้วยความตื่นเต้นครับ อำเภอวังเหนืออยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนัก แต่ระหว่างทางใกล้ถึงก็มีสายฝนโปรยปลายลงมาทำให้เด็กๆเปียกปอนกันเล็กน้อย แต่ทุกคนก็ยังยิ้มอย่างภูมิใจ และใช้อุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ในการทำงาน
หัวอย่างเดียว ลงมาเลย เฮ้ยสมลงมาเหมือนใช่ไหม โน่นโน่นโน่น นั่งข้างหลังเยอะ
สวั
ตอนนี้ขอเป่าผมให้แห้งกันก่อนลงมือทำงานกันครับ ที่นี่เป็นศูนย์ฝึกอาชีพชมรมคนพิการที่ดูแลคนพิการทั่วอำเภอวังเหนือ และทำหน้าที่ในการประสานงานส่งต่อคนพิการกับจังหวัดลำปาง ถ้าคนพิการในพื้นที่เกิดปัญหาอะไรก็จะเดินทางมาที่ชมรมแห่งนี้ โดยที่นี่ก็ได้รับรางวัลมากมาย โดยที่นี่ก็ได้รับรางวัลมากมาย องค์กรดีเด่น องค์กรมาตรฐาน มีโล่การันตีมากมายเลยทีเดียวครับ เด็กๆได้รับความรู้เรื่องชมรมและการทำงานเพื่อเป็นประสบการณ์ของพวกเขาต่อไปครับ
วันนี้ ป้าโดรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีพวกหนูมาช่วยทำความสะอาดค่ะ
แม่โดดีใจเนาะที่หนูมาช่วยแม่โดทำความสะอาด ถ้ามีโอกาสมาอีกนะ <laughs> อยากให้มาบ่อยๆแม่โดก็ไม่มีใครมีแม่โดเจ้าขุนมีคนพิการทั้งนั้นเลย ทำงานก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ หนูเป็นเด็กดีกันแล้วกันเนาะ
ค่ะหนูก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้มาช่วยคนพิการที่นี่ค่ะ เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยสอนให้เราเนี่ยจะรักเพื่อนบ้านของเราตัวเองนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาช่วยพี่ๆแล้วก็ทุกคนที่นี่นะคะ ก็จะถ้ามีโอกาสข้างหน้าก็จะทำอีกค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาที่ศูนย์ฝึกอาชีพชมรมบ้านพักคนพิการนะคะ วันนี้ก็ <coughs> ได้มาช่วยกันทำความสะอาดในบ้านนะคะ ก็ฝึกอาชีพแล้วก็ได้เรียนการงานอาชีพในห้องเรียนก็เอามาใช้ในบ้านหลังนี้ค่ะ ช่วยกันทำความสะอาดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ หนูก็มีความสุขมากเลยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยก็ได้มาที่ชมรมคนพิการ ถึงแม้การเดินทางของเราเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคอาจจะฝนตก แต่พวกเราก็ไม่ได้ย่อท้อต่ออุปสรรคนั้นเลยค่ะ เพราะเราเนี่ยมีใจที่อยากจะมาช่วยเหลือนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็คอยดูเราอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูก็รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะตอนที่พวกเรามาเนี่ยฝนก็ตกเนาะแล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเขาเคยมาเลี้ยงข้าวพวกหนูก็อยากตอบแทนเขาบ้างถ้ามีโอกาสอีกก็จะมาอีกค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่หนูหวังว่าหนูจะได้ทำอีกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะวันนี้ที่มาทำความสะอาดที่ชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือ ให้หนูเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนเนาะนะลูกเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็มาอีกนะ ยินดีนะลูกนะ ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
วันนี้ชมรมไม่โดสะอาดสะอาดหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเด็ก ๆ มาช่วยกันเต็มเลยเออดีใจคุณดีใจที่บอกดิ
ดีใจครับ
เออขอบคุณมากนะ ที่มีโอกาสมาอีกนะคะ
มีโอกาสมาอีกนะครับ มาบ่อยๆด้วย
แล้วเด็กๆจะกลับมาครับแม่โดและเจ้าขุน วันนี้มีความสุขทั้งคนให้คนรับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
ไปด้วยหนูไม่กลัวไปด้วยไม่กลัวไปด้วย บ๊ายบาย มาไม้ถูบ้านไปด้วยนะ